แกมาพี่ อย่าเพิ่งไป แกมาพี่สักก่อน บักแน่บักจอมนั่น บักบักจอมมันหาเบิ่งหุ่นเจ้าของมันไปใส่แล้วมันว่า เจ้าของไปใส่แล้วมันว่า บักจอมนะเจ้าของใส่มันว่า
เจ้าของนี่เจ้าของนี่
บักการทั้งสามเนี่ยมันรัดอยู่บ่มันรัดให้อยู่บ่บักการทั้งสาม มันรัดอยู่บ่ รัดไหมรัดไหม รัดไหม
หัวคุกคุกอีมัน
โอ้คนเลี้ยงควายเดี๋ยวนี้ แก้มอย่าไปไกลหลาย มันไม่มีทางไปนะมันคาเขามันหัน ยับออกมาเนี่ยเธอ คุณนาย แก้มมาแม่ อย่าพาไป แก้ม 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 ไปไหมแก้ม <laughs> อยากเอาตัวรอดเลย ขี่ไปเลย <laughs>
อ่านั่นแหละ เป็นยังไง ไปอาบน้ำก็เลย
เอาควายไปอาบน้ำติเอาแก้มขึ้นไปก่อนบัดนี้
กล้วยงามเอาเข้ามุ้งไว้
เอาข้าวมุ้งไว้ติบ่ให้ยุ่งกันเลยบ่ เอาข้าว เอาข้าวมุ้งไว้ติ
<laughs>
ได้ตัวเมีย
ลูกน้อยแล้วนะ
เออตัวแม่บ่ห้าวควายนะเฮาซ้ำลูกมันมันบ่ให้ลูกคือควาย
ลูกน้อย
บ่ได้สมพันธุ์บ่
ถ้ามัน สมมาแบบใดครับ ท่านแหละควายมัน
สมอยู่มันหักอัน
ออกมาในท้องอยู่ในท้องแม่นบ่
อันนั้นบ่ มันบ่ให้อัน
บ่ให้ลูก
มันบ่ให้รู้
อยู่ในท้องแม่นบ่ว่ามันสมมาแล้วบางนั้นบางนี้เห็นบ่คำคายไปก็ลุบแหละผู้ซื้อ
เออ เออ
เออ
เพราะว่ามัน
นี่เอาไปมา
มันบ่ให้รู้อันต้องหาตัวเมียที่มันให้รู้
นี่บ่ บ่ใหญ่เฮาบักอันนี้ซ้ำบ่บ่เจอ
นี่บักจอมเนี่ยบ่
ซื้อควายต้องซื้อโคม
บ่เฮาบักจุดเห็น
บ่หาบักจอมเท่านี้
ซื้อโคมแล้วเบิ่งลูกมัน
อันนี้รู้บักจุนได้อันนี้สิ
อืมลูกบักจุด
เบิ่งลูกมันออกมาแล้วเอออันนี้เนาะลูกมันให้ลูกจบหั่นนะ
อืม
ซื้อควายแบบ
ต้องบอกหาลูกจบเนาะ
อันนี้ไปซื้อแม่ม่านนี่โอ้ยเช้าสิบ่ขึ้นอย่าไปขึ้นรถ มันต้องเห็นลูกมันออกมา มันจะว่าเออมันให้ลูกแบบใดแบบใดควาย เรื่องกระปุกคำซื้อไปก็รูปแหละผู้ซื้อ
โอ้พูดอะพูดอะ
ราคาไม่ธรรมดา
เอามายังอันนั้น คือเต้นกระดองกระดองปานกบแท้
เหตุ เหตุแข่งควาย
ฮะ
เหตุแข่งควาย
แกล้งกันติ เมื่อกี้นี้มันเต้นกระดองกระดองอยู่
มันโป๊
ห่าวเนาะห่าวคือมันได้ <laughs> มันไหล
ตัวน้อยเอ้ยตัวน้อยกระโดดนี่นะ
มันได้คอยอยู่พุ่นมันแล่นไปได้คนแล่น <laughs> มันห่าวอะไร คอยหาวให้ติลมหนาวเนาะ พูดอะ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  มันห่าวแท้ได้น่ะแล่นบ่ทันคือมันนั้นนะแก้มเว้ย พูดดิ พูดน่ะโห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  มันยังบาดนี้ ห่าวลองดอง เอาคือมุดคักแท้นะ คือมุดน้ำอย่างคักแท้นะเออ เอาหมาคือสารวนแท้บัดนี้ หมากะห่าวสิ ลมเย็นเลยมื้อนี้ลมพัด หมู่นั้นไปเต็กกูเลย หมู่นี้ขึ้นมาแล้วหมู่นี้ หมู่นี้ขึ้นมาแล้ว หมู่นี้จะขึ้นบ้านแล้วนี่ ถ่ายเอาบรรยากาศ ถ่ายเอาวิว แล้วก็ถ่ายเอาเสียงลม บรรยากาศ เสียงลม แล้วก็วิว วิวควายควาย มีแต่ควายควายทั้งนั้น มีแต่ควายแต่ควายทั้งนั้น แต่ควายแต่ควาย โอ้ลมแท้ ลมพัดแล้วก็หาวแล้วติ ควายก็ดิ แล่นสวนไปสวนมาเอ้าอันนั้นคือไปไกลแท้อันนั้น ไปเต็กพู้นดิ เอาไปยังมันคือไปเต็กอันนั้น ควายน้อยเขาบ่ไปนำเลยพู้นดิ ฝูงนั้นลงน้ำเลยอ๋ออ๋อบ่กล้าลงน้ำบ่ มันเลิกไหล อาจะลงไปบ่ ผู้เด็ตัวน้อยนะมันยานน้ำเนาะเขาบ่อยากลงโอ้ ไกลๆผู้ เห็นแต่หัวปลาลอผู้แล่นไปแล่นมายานน้ำ แม่บ่พาขึ้นให้เนาะนะ แม่บ่พาขึ้นเลย โอ้หมุดหมุดเต็ก อ๋อควายมันอันชอบน้ำ เมื่อติ เอาเมื่อเอาเมื่อมันหนาวมันหนาว หนาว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  หนาวแล้ว เอามานอนน้ำดูสิติ หญ้าเหียนเหียนติ เอาขึ้นมาละแม่ เอาพาลูกขึ้นพาลูกขึ้น พาลูกขึ้นหน่อย โอ้หมดขนาดเลยดูดิ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว อืมลมพัด ลมพัด แรงแรง ลมพัดแรงแรง ว่าเอาฉันขึ้นมาแล้วมีหมูอยู่ฮะ มีหมูครัวอยู่หัน บ่ขึ้นมาติ บ่ขึ้นมาติ เอามาอย่างอะนะ ควายหรือมาอย่างอะนะ โอ้ควาย เป็นหยัง ควายเป็นหยังอันนั้น เอามันเป็นหยังเฮ้ย มันเป็นหยังมันบ่เข้าหมู่บ่ บ่เข้าหมู่ <laughs> ไปเอาอยู่ท้องโห ป้า แล่นเมื่อบ้านซื้อมามันบ่อยู่น้ำหมู่มันแล่นออกจากหมู่ป้าไปทันอยู่โห ตีนดงโห โอ้ ซื้อมาแต่น้อยติมันบ่อยู่ เอาขึ้นเมือขึ้นเมือนี่ก็ดี ขึ้นเมือขึ้นเมือ โอ้ยเตะขี้พุ่นเข้าตาแล้วเนี่ย บอกแดงเตะขี้พุ่นนั่นไหนเนี่ย ขี้พุ่นเข้าตาคนพี่นะ บักดำอันนี้ อันนั้นสิลงบ่นะลงน้ำบ่
เออบอกเลยจ้ะ
เอาไปตึกกระดูกทางไหน ลองท้าบ่ ได้บ่ว่านี่
ได้อยู่
โอ้โหเมื่อวานนี่ได้ มันสิไปแล้วผมมันบ่เมื่อแล้วผมมันสิเวิร์นหาหมู่แล้วผม ขี้ดื้อขนาดควายน้องแก้มพุ่นน่ะแล่นเวิร์นมาแล้วผม พุ่นน่ะแล่นส่วนกันอยู่พระปานอย่างทางนั้น ทางนั้นแล่นเซินกันอยู่พุ่น พุ่นน่ะแก้มมาแล้วพุ่นดื้อดื้อแก้มพุ่นน่ะ ห่าวขนาด <laughs> เอ้ย ห่าวขนาดเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะห่าวขนาดลมพัด
ไปเมื่อเมื่อ
เบิ่งไอ้สามตัวมองมันแล่นเลาะพุ่นน่ะ
พ่ออยากพ่อเพื่อไวแท้ พ่อเพื่อไว
เอาเอามาหยัง
กลับกลับพี่วิ่งเนาะ
บักจุนขี้ดื้อ บักจุนมันไปคู่หมู่เลยไปทุกหมู่เลยบักจุน หมู่นั้นก็ไปหมู่นี้ก็ไปเลาะขนาดมัน ผู้บ่าวซ้ำน้อยบ่บักจุน
กูบอกสำน้อย
ผู้บ่าวซ้ำน้อย
น้อยก็น้อย
อืม
จะมันยังไงเนาะ เอาจะเป็นถือมือไปไหน จะไปบังคับ
ไปแล้วพุ่นบักจุนผู้ เลาะแล้วบักจุน เอามายังมาดิ มายังมาดิ มายังมาดิมายังมาดิ โอ้มายัง <laughs> โอ้ยควายน้อยพุ่นนะ เอา อ้าวอ้าว อ้าวมายังมาดิ เมื่อทางไหนมาดิ ฮะ ไปไปไป เมื่อเมื่อพุ่นน่ะเมื่อพุ่นน่ะ เอาคือสีหืนอันนี้ ห่าวขนาดเลยบักน้อยอันนี้ บักน้อยๆอันนี้หันไปบักจูนเมื่อมึงจะหาเรื่องน่ะจุน
บ่พักข้าวป่าคนเพิ่นอยู่ไหน
เออ จุนหาเรื่องจุนเมื่อเมื่อ เอ้ยพุ่นน่ะเจ้าของมันรำคาญล่ะสัตว์เจ้าของ ขนาด ไปไป เอ้ย
ต้องเรียนหนังสือ
บ่ต้องเรียนหนังสือเนาะแก้มนะ
ไปยายค่ะ
มาเลี้ยงควายเลย
โอ้ยโอ้ยนี่ในบ้านเล็ก
<laughs> พาเลี้ยงควายเลย
บ้านจัด
เออเอาว่าบนมือบนเว้นกับควายอะไร
ว้าย
คนเราเก่งเหรอว่ากับควายอะไรบนมือบนเว้น
ว้ายอันนี้ ไปเข้าแตกครับ
ว่าบนมือเว้นกับควายเลย
ไปเลยมัน
คุณเอาบางแน่บักจุนมาแล่นผมสิไปแล้วผม
มาต้นยาง
เอาเจอกันละเจอกันละควายเจอกันแก้มแก้มควายเจอกันมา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  มามา คักเลยบ้านนี้
เอาเลย
มาแก้มมาบ้านนี้
กูหนีกันนะ
ปล่อยหนีแล้วไหนมาสิ
ขึ้นรถขึ้นรถมาขึ้นรถที่ไหนมาเร็ว
มาแม่
ไปไปไป
มาทางพี่พักแก้มมาพี่มาพี่
ตามมาที่โซกันเด้อ
แกมาทางพี่มาทางซ้ายพี่ ซ้ายซ้ายทางซ้ายพี่ ไปเร็ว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 โอ้ โอ้ โอ้
การอะไรกันครับเนี่ย
ไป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 โอ้ย
พ่อหนีพี่อ้อ
ไปบ่มันไปทางไหนบ่นี่ ไปน้ำกันเลยพอดี
ดูบอลเซน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอ้ยตุ๊กเฟรมเนี่ยดิ
อย่าเพิ่งไปเพิ่งไป แก้มแก้มมาขึ้นขึ้นรถพุ่นละ
เจ้าจูงดเจ้าจูงด
ขึ้นรถ เอาขึ้นรถขึ้นรถโอ้ยทีมรถให้ตู้แล้วบัดนี้ฮะ โอ้ย ป่ามาว่านะแก้ม
พาลูกกลับบ้าน
พาลูกกลับบ้านดิ
โอ้ ยลงอีกแล้วคนดูมาเซน จะแม่นฮะ
ควายมันเจอกันไอ้หงเจอหง
โอ้โหลูก
อ่าไปแล้วบ่แยกใครยังมา
ไปสองตัวลิบาทนี่
ฮะ ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่
ไปสองตัวงานเขาอีตองบ่คืออีตองบ่
งานเข่าเลย
อีตองมีบ่
เออ งานเข่าเลยจ้ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันอีตองแหละทุกเฟรม
ใส่ใส่ใส่
เนี่ยแม่นบ่เนี่ย
บ่แม่นผู้อีตองเมื่อน่ะ
เออ หัวแม่นี่ตองไปคน มาสวนกันเหรอ
จะไม่
ไปย่างย่างย่าง
ไปเลยแม่ไล่มาเลยแม่
ย่างย่างย่าง
ไล่มันอีกซาเล้งเนี่ย
ย่าง ไปไปไปลงน้ำลงน้ำ ไปลงน้ำอาบน้ำเลยอาบน้ำเลย
ดูแล้วมันจะไม่ไล่เนาะ
ไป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 
ลูกพ่อผิดหรือเปล่านะ
ไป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  โอ้ย โอ้ทั้งสวนก็มีผลเฮ้ย ไปไปในสวนกับผู้ใดในสวนของไผ่นะ
เอียงกล้วยไหมของพี่เกี้ยวเลย
จำให้ได้เด้อ
ไปไป
จำให้ได้เด้อบาทนี่จะจำเฮ็ด
จำได้จำผิด ผู้เดียวผู้เดียวอันนี้ก็จะไปน้ำมูได้นี่ก็ดี
รถมึงเด็กแว้นไปไหม
<laughs> สวนกันพอดีเลยสิ <laughs> โอ้นำบ่ทันเลยมาพามากินหำ พามากินห้ามบ่ทันเลยจูนเอ้ย พอดีอันนี้กระจอบแล้วพอ กินห้ามกินหัวอาหารติ อ้วนป่านหยังบักจูน
ก็อยากหาซื้อข้างเลย
ขี้ดื้อขี้ดื้อเนาะสองตัวน้อยเนาะ เต้นดองๆอยู่ในน้ำฮะ
ร้านขายอามักสลีมากิน
เต้นดองๆ
กินได้อีกบ่ เอาดูข้าวของเขาล้างเขาเราปอกผัก
กินห้ามมันขนาดจุนนี่
ไม่ใช่ผู้ยา
ทำน้ำแม่เลย
กินมันมันเลย
ว่าแม่นั่นดิ
ป่าใหญ่ครับบักจุนนะ
เออเบ่งเอาล่องละ
เบ่งมีแต่บักกองยังขวงไงบักจุนคือใหญ่มันวะ
กินทั้งห้ามทั้งหัวอาหาร <laughs>
แท้ยังหัวหาดเบิดสอมหนึ่ง ห้ามก็เบิดหลายนะ
เออกินห้ามบ่หลายจุน
คนได้อันอ้วนมันระวังบักจุนอ้วนกว่าเก่านะ
เอาพอดีอันนี้ก็อย่างนั้นละพุ่นตัวน้อยๆอันนี้ก็ดี
แจ้งไปทางไหน
เอาอ้อยหัวหานนี่หั่นโอ้ย
พอดี กินห้ามนะแม่เลยพุ่น
เบิ่งเอามันผุ
เออ
มันแห้งสิ
ซาดละบาดนี่
เออพอดี ไปละ
มัน มันบ่คือควายพรศิลป์
กินห้ามนะแม่มัน
ควายพรศิลป์อันเป็นยังซาบาน เอาเงินเลี้ยง
มาก็อย่างนั้นพอดีมาก็ดี
โอเค
คู่เข่าอะนะคู่เข่ากินยังอะนะ
เข้ากินหยา
โอ้โถฮะ
มันเฮ็ดไปได้คนเดียว
โอ้คู่เข่ากินหญ้าพุ่นนะ
เออเฮ็ดไปเบิดเลย
ติ เอามีเขาคู่เข่ากินหญ้า
เอาจอมเฮ็ดไปเบิด
เก้าจอมเอ้ย
เอา
มีเบิดเนาะเก้าจอมเนาะ
อืม
เก้าจอมมีเบิดผู้ใดคู่เข่ากินหญ้าพุ่นนะ พุ่นนะ
เฮ็ดไปเบิดแล้ว
มีเบิดได้นี่ฮะ โอ้ช่องนี้ก็แม่นนะอันนี้นะ
อืม
ช่องนี้ก็เป็นนะ เก้าจอมให้ติ
เออเก้าจอม เอาเก้าจอม
ตัวนี้ดอกสูงแท้
ตัวนี้อันตองเก้าตัวนี้เก้าจอม
สองเดือนนึง สองเดือนนึงตองเก้า
<laughs> ถ่ายกูเก้าจีหยา
เออ พวกเขากินหญ้าเคยมีบ่ เอ๊ะไปเบิดละ
อืม
ตลกเนาะ
ขับไปควายแค่นี่แต่ที่อันนั้นเนาะซ้ำนี่
เออ
อันควายแค่เถ่าที่ที่เราออกอัน ในห้องโตนะ YouTube นะ
เออ
เราว่าสมพี่ควายแค่
พอแค่ฮะ
เออแต่ว่าอันพ่อพันละหันหาพันผู้ได้เถา
เออ
ค่าสูง
เออ
แต่ว่าควายแค่หันสมพี่
อันนี้ผู้ใดบ่เคยอยากทอกันผู้ใดฮะ
อืมเพราะเกิดน้ำหลัง
อือ
มืออื่นบ่ได้จะฮอดเดือนหาเศร้าแปด
ติ
มันเกิดเศร้าแปด
เออคู่เข้ากินหญ้าก็เป็นเนาะ เก้าจอมนี่
มันก็เก้า
อือเก้าจอม
แล้วว่าควายแค่หันสมพี่
ขี้ดื้อ ควายขี้ดื้อ
อืมดื้อมัน
อือ
มันมันแล่นเด่นมันเห่า
เด่นเต้นดองๆเห็นน้ำพะบานเต้นดองๆใส่
คือเด็กน้อยเกินใส่น้ำ
เออ เด็กน้อยเคยใส่น้ำเลย มีฮอคู่เขากินหญ้า <laughs>
รู้บักจุน
ลูกบักจุนบ่
เออรู้บักจุน
เออ ลูกบักจุนได้นี่บ่สิ ดีผู้
ท่อกันเลยเนาะ
อืออือพู้นน่ะ
ตัวหนึ่งหัน
เดือน
วันที่เก้าก็ได้สามเดือน
สามเดือนวันที่เก้านี่บ่
อืม เออตองเก้า
นี่บ่
เออ
วันที่เก้าได้สามเดือน
เออวันที่เก้าพูนละได้สามเดือนเก้าเดือนหน้า
อือ อือ
เขามาเกิดเก้า วันที่เก้าเดือนเก้าเก้าเจริญ
วันที่เก้าเดือนเก้า เออ
<laughs> สร้างเกิดแต่เก้าว่าอี
อือ
ในวันที่เก้าอีกอ่ะวันจันทร์อีกแล้วแบบนี้
วันจันทร์อีกติ
อืมว่าจันทร์
ถึกสโลก
อืม
พู้นเด้เพิ่นยืนกินหญ้าพู้น
ผู้เข้ากินได้บอก
อืม
บักขี้ดื้อ
ขี้ดื้อผู้ใดไปกินน้ำอันไปกินผู้ใดไปกินห้ำแล้วพู้น
บักเก้าจอ
สิไปกินห้ำแล้วพู้น
อันตองเก้าหันสองเดือนได้ยังกินหญ้ามันหันได้สิบสองสิบสามมื้อ กินหญ้ากินเฟือง
เออ
ก็มันได้หญ้า
ขี้ดื้อ
อืมขี้ดื้อ
ผู้ใดผู้ไปกินผู้ไปกินห้ำนำลำพู้น
กินห้ามน้ำแม่
อือ กินห้ำนำแม่แล้วพู้น เอาแม่ก็ถอยให้กินเฮ้ย
อืม
พุ่นอันอันอันมาน้อยนั่นก็ไปกินน้ำเขาได้พุ่นเด้ อยากกินน้ำเขาได้พุ่น โอ้น้องตองมากินหญ้าเด้ จุนมาบังแล้วบัดนี้ โอ้กินห้ามแล้วไปกินหญ้าเนาะจุนเนาะ จุนมาบังแล้วบัดนี้จุน บังเลยจุน บังมิดเลย มาคู่ข้าวกินหญ้าอยู่ดูบัดนี้ <laughs>
กูเข้ากินหญ้า บักอันจอมบักขี้ดื้อ ขี้ดื้อได้มัน
สูงหลายคอมันสั่น
โอ้
โอ้ครับ
ก็มาสิอาคู่ข้าวฮะ
อืม
ก็สิคู่ข้าวกินหญ้าหั่น
ตัวใหญ่กว่าอายุเนี่ย
อืม
เออคู่ข้าวกินหญ้าบ่ถึงเนาะ
มันตัวถึงมันลอยคอมันเนาะ
มันก็ฮู้จักเนาะ มันฮู้จักเนาะมันก็เนาะ
<laughs> อันเดียวผู้เข้าอยู่
อันนี้คู่ข้าวอีหลีเด้ฮะ
อืม นั่นดิ
อันเด้เด้ๆๆนอนซ้ำบาดนี้เอานอนบาดนี้เอานอนกินหญ้า
คอสั่น นอนพร้อมหลาย
นอนกินหญ้าเลยบาดนี้
เขามันก็สิออกแบบแม่มันหั่นแหละ
คอสั่นขายาวโลดได้คู่ข้าวกินหญ้า
เขามันออกแบบแม่เลย
ผู้ใดนอนกินหญ้าล่ะ
คือการเขาจุฬา
โอ้ย
มันรู้ป่วย
มึงดูนอนกินหญ้า
กล้วยบักกวางโตโตที่อันขา <coughs> ไว้เมื่อวานนี่มาบ่ได้พักผ่อนเลย
ตัวนั้นอัน ตัวนั้นนอนกินหญ้าเลยพุ่นนะ
เบิ่งอันตลกหัว <coughs> ตุสอนตุเป็นตุเป็นพากันนอนเพิ่นเบิ่งแต่ตลก
เพิ่นก็เป็นวินซะเลยติ
มันก็เป็นวินเสร็จแล้วเมื่อคืนเออตลก
สารบาดเลยติ นอนก็ไปนอนสุดได้นอนกินหญ้าพร้อม เกาจอม เอาหางการไป ไปควบคุมฝูงหางการ ควบคุมฝูงหางการ เอาไปกินหญ้าไปเลี้ยงกินห้ามแล้วบ่เด้ไปเลี้ยงกินห้ามแล้ว
ไหน
บ่เด้ หางตัวดำมาแล้ว
อืม
บ่เด้ไก่ก็สิไปบ่เด้ ทั้งไก่ทั้งหมา <laughs> ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอทุกท่านปลอดภัยนะคะโชคดีค่ะ เฮงๆปังๆค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนจ้าโชคดีจ้า สบายดี บังซูขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีจ้า